สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ทองคำเนี่ยวันก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อวันซืนเราจะเห็นว่าหลังจากที่มันมีการเบรกขึ้นมาตรงบริเวณแนวต้านที่ 1787 ถึง 1792 เนี่ย ก็มีการทุบลงมานะครับก่อนหน้านี้ผมยังมองว่าเอ๊ะ ก่อนหน้าเนี่ยมันทุบหลุดลงมายังคิดว่า <laughs> สงสัยจะเป็น false break หรือเปล่านะแต่สุดท้ายเนี่ยจบวันมันก็ยังดึงกลับขึ้นไป ปิดเหนือแนวต้านที่มันเบรกได้แต่ว่าภาพรวมก่อนหน้าภาพรวมก่อนที่จะเกิดแท่งเมื่อวานเนี่ยมันยังทำให้ มองเป็นลักษณะของการ breakout แล้วก็ย่อลงมา retest ตัวแนวต้านที่เบรกอยู่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีการปรับตัวลงไปต่อเนื่องก่อนในช่วงเช้านะเปิดแท่งมาก็มีการปรับตัวลงไปนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยยังมองอยู่เลยว่าเอ๊ะถ้าเมื่อวานปิดลบต่อเนื่องเนี่ยนะครับหลังจากที่มัน breakout ขึ้นไปทุบลงมา retest ปุ๊บแล้วถ้าเมื่อวานปิดลบหลุดลงมาอีกตรงนี้จะกลายเป็น false break ทันทีแล้ว ก็ภาพรวมเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะกลับลงไปเป็น correction ลงไปที่แนวรับด้านล่างแทนนะครับแต่ว่าสรุปว่าเมื่อวานนะครับก่อนจบวันเนี่ยมันมีการดึงกลับขึ้นมาปิดบวกได้อยู่เหนือบริเวณแนวต้านตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจะ เปลี่ยนไปเป็นโซนแนวรับในระยะสั้นไว้ก่อนนะครับหลังจากที่มันเคยเป็นแนวต้านก่อนหน้านี้แล้วก็มีการ breakout ขึ้นไปนะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะมองเป็นลักษณะของการ breakout แล้วก็ย่อลงมา retest ซึ่ง เมื่อวานเนี่ยก็ตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับในระยะสั้นได้ดีนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งถ้าวันนี้มันปิดบวกต่อเนื่องถ้าวันนี้ จะปิดเป็นพักตัวหรือจะปิดบวกนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับแต่ถ้าวันนี้มันมีการปิดลบเคลียร์ volume ในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานถ้าวันนี้ปิดแท่งแดงนะ มันก็จะกลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยยังยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็ยังต้องลุ้นแล้วในแง่ของลุ้น ให้โดยให้น้ำหนักระวังในเรื่องของการลงไปต่อมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น การปิดบวกเมื่อวานนะครับทำให้เบื้องต้นเนี่ยทำให้ระยะสั้นยังพอมีลุ้นเป็นลักษณะของการ break out ย่อลงมา retest เพื่อปรับฐาน confirm ตรงนี้เปลี่ยนเป็นแนวรับจากการเป็นแนวต้านก่อนหน้านี้แล้วก็พร้อมที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับซึ่งถ้าวันนี้ปิดเป็นพักตัวหรือว่าปิดบวกนะครับผมมองว่าแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปต่อก่อนในระยะสั้นเนี่ยยังมีอยู่นะฮะแต่ถ้าวันนี้ จบด้วยการปิดลบนะครับมันจะเป็นการเคลียร์แรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานทิ้งและทำให้ภาพรวมยังมีแนวโน้มที่จะอาจจะ โดนทุบลงไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้มาดูกันนะครับโดยรวมนะครับตรงนี้ถ้าใครหาจังหวะเล่นไม้บายเนี่ยก็ ยังพอเล่นได้นะในระยะสั้นแล้วก็ อาจจะ TP มอง TP ไว้ที่ประมาณ 1829 1830 เนี่ยนะครับแล้วก็SL ระยะ SL ก็จะสั้นนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณสัก 17 178 86 85 อะไรประมาณนี้นะครับต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่าถ้าหลุดมาก็คัดซึ่งตรงนี้ RR ตรงนี้นะครับ RR ตรงนี้มันก็จะพอเล่นได้อยู่นะในฝั่งของไม้บายระยะสั้นนะครับส่วนใครจะเข้าเซลล์ตรงนี้ยังไม่แนะนำนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันไม่ได้มีการทุบต่อเนื่องจากเมื่อวันซืนนะ ถ้าเมื่อวานมันทุบหลุดลงไปต่ำกว่า เป็น false break เนี่ยโอเคไม้ sell หาจังหวะเล่นได้แล้ว SL เหนือแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมแต่นี่มันดึกมันรับกันไว้อยู่นะเพราะฉะนั้นไม้ sell ยังไม่แนะนำนะครับก็ประมาณนี้ส่วนระยะยาวเนี่ยระยะยาว ยังคงไม่คาดหวังในเรื่องของการกลับขึ้นไปแบบ 1,800 1,900 นะเพราะว่าข่าวเองปัจจัยเกี่ยวเนื่องเองก็ยังไม่เอื้อเขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรมาสนับสนุนในฝั่งของทองคำในการกลับตัวขึ้นไปในระยะยาวนะครับในมุมมองของผมนะก็เลยมองว่าตอนนี้ก็หาจังหวะเล่นสั้นไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนในภาพใหญ่ก็ ถ้าใครลุ้นจะถือยาวเงี้ยก็ ไล่ trailing stop เอานะครับในฝั่ง buy นะก็ไล่ trailing stop เอานะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปฝืนนะเก็บกำไรออกมาก่อนบ้างเพราะว่าราคาค่อนข้างผันผวนนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมมุมมองทองคำประจำวันนี้นะครับยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ